แล้วนี่แหละครับ คือคลังสินค้าออนไลน์นะครับ My Cloud Fulfillment ทั้งหมดที่คุณเห็นเนี่ยสุดลูกหูลูกตานี้นะครับ นี่ก็คือรองเท้า KHK นั่นเองจำได้วันแรกที่พี่เริ่มทำธุรกิจนี้เนี่ยออกกันว่า สาม ชิ้น ห้า ชิ้น สิบ ชิ้น เราก็ดีใจกันมากนะครับ ตอนนี้มันมาถึงจุดที่แบบว่ามันสุดลูกหูลูกตาแล้วนะครับ ทุกคนน่ะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วใช่ไหมแต่คุณรู้ไหมว่าขั้นตอนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง อธิบายให้ขั้นแรกเลยคือของจะมาชิปปิ้งก่อนนะเขาเรียกว่า inbound เข้ามาถึงปั๊บเนี่ยนะครับมันจะมี stage ที่สองเรียกว่า put away หรือว่าจัดเก็บตรงนี้เนี่ยเราตรวจเช็คนะครับสินค้าไหนต้องเปลี่ยน packaging ก็จะเปลี่ยนตรงนี้หรือสินค้าไหนต้องเปลี่ยนบาร์โค้ดก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับติดบาร์โค้ดเสร็จแล้ว stage ที่สามครับเรียกว่า bin ครับ bin ก็คือจัดเก็บวางอีกขั้นตอนนั่นแหละ ตรงนี้เนี่ยจะเตรียมตัวส่งเข้าไปสู่ storage หรือว่าคลังสินค้า พื้นที่ตรงนี้นะครับก็คือคลังสินค้านั่นเอง ใหญ่ไหมอลังการไหมพอคลังสินค้าเนี่ยมันถูกเก็บเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเมื่อมีออเดอร์มาจากลูกค้าออเดอร์จะเข้ามาในคอม จะมีคนเนี่ยตรวจเช็ค แล้วก็ปริ้นออเดอร์ออกมาเป็นบาร์โค้ดแบบนี้บาร์โค้ดทั้งหมดเนี่ยจะใส่เข้าไปใน shopping cart นะครับคล้ายๆกับรถเข็นในซุปเปอร์มาร์เก็ตนี้เลย ตรงนี้เขาเรียกว่า cluster picking จินตนาการช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะครับแต่ละออเดอร์เนี่ยเวลาเราสแกนปุ๊บด้วยเครื่องมืออย่างนี้ มันจะบอกเลยนะครับว่าอยู่ที่ไหนจุดไหนแถวไหนชั้นอะไร เมื่อเราได้ของปั๊บทีนี้เนี่ยเราจะเอาของส่งทั้งหมดเข้าไปในสายพานแบบนี้ครับเดินทางเข้ามาสวยงามงี้ เพื่อมาตรงจุด packaging packaging นี้ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับมีกล้องวงจรปิดดูทุกอย่างทุกออเดอร์เนี่ยนะครับเราจะมีการตรวจเช็คสินค้าสแกนก่อนว่าถูกต้องทุกอย่างหรือเปล่า แล้วก็อัดวิดีโอคลิปเอาไว้ว่าไม่มีขั้นตอนไหนที่บกพร่อง เมื่อเสร็จปั๊บก็จะไปสู่ stage ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือชิปปิ้งนั่นเอง ตรงนี้เราสแกนสินค้านะครับแล้วเอามาชั่งน้ำหนักดูซิว่าค่าขนส่งเท่าไหร่ หลังจากนั้นเอาไปรอเก็บนะครับและสุดท้าย outward bound ในจุดนี้เนี่ยจะมีขนส่งมาเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มารับสินค้าเราจากโกดังสินค้าออนไลน์ไปสู่มือคุณ